พอมาอยู่ประจวบคนมาจวบเออไม่เป็นไรแล้วพระบ้านเราก็ไม่แพงอยู่แล้วเขาอยากจะฝากไว้ก็ฝากไว้อยู่เป็นประจวบมาสามสิบปีเห็นจะได้ นะแต่คนประจวบก็ไม่ซื้อแพงเพราะอะไร ก็ฉันทำบุญมาไม่เคยได้อะ ปู่ย่าตายายไปทำบุญมาจากวัดนี้ก็ไม่เคยได้รับเหรียญนี้ อ่านะไม่เถียงแต่ฉันก็ไม่ให้คุณค่า ก็อยู่ประจวบคีรีขันธ์มายาวนาน จนวันหนึ่ง ผมขึ้นไปเปิดร้านอยู่บนห้างพันทิพย์งามวงวาน นะตอนนั้นตรงหน้าร้านผมก็เป็นนะร้านหมีภูปู่ทิม หลังร้านผมก็เป็นร้านพรีเซียส อ่านะพี่เพชรท่าพระจันทร์ ตอนนั้นพี่เพชรเขาใช้ชื่อร้านคู่กับพี่เก่งของขวางตอนนั้น ผมก็เป็นเซียนบ้านนอกทะเลอร์ทะล่าขึ้นไป นะก็ไม่รู้หรอกครับใครเป็นใครมั่ง นะแต่ไปแอบแอบเห็นกระดานหมากรุกวางอยู่ข้างๆซอกตู้ ร้านร้านหนึ่งก็ไปขอเขาเล่นหมากรุก นะก็ปรากฏว่า นะเจ้าของร้านนั้นชื่อพี่เพชรท่าพระจันทร์ อ่าด้วยความที่ผมพอมีฝีไม้ลายมือในการเดินหมากรุกอยู่บ้าง นะครับก็สร้างความเจ็บแค้นให้พี่เพชรเขาได้สักกระดานสองกระดาน นะแกก็เริ่มอยากจะเสวนากับผมต่อรู้จักกันโดยหมากรุก นะครับก็มาคุยกันว่าเอออยู่ไหนผมก็บอกว่าผมอยู่ราชบุรีก็เล่ากันไปคุยกันมาไอเราก็หัดอ่านนะภาษาขอมมาบ้าง อ่า พี่เพชรก็บอกว่าเนี่ย พี่เนี่ยทำเขียนอยู่ในหนังสือศึกษาสะสม อ่าว่ามีเหรียญเนี่ยที่ไม่รู้ที่อ่าเป็นเหรียญที่ไม่รู้ที่หาที่ให้พระที่ยังไม่รู้ที่ อ่าแกไม่ได้ถามผมเรื่องเหรียญหลวงพ่อเขาแดงหรอก แกถามผมเรื่องเหรียญหลวงพ่อติ้ววัดคูหาสวรรค์ ซึ่งในเหรียญน่ะไม่นะไม่เขียนอะไรเลยนอกจากมีขอมอยู่ อ่าผมก็ไปหาเรื่องหลวงพ่อติ้ว วันดีคืนดีตอนนั้นไปกับพี่ซิมดำเนิน นะครับไปเสร็จก็ แถวดำเนินก็ไปที่วัด เนี่ยไปที่วัด อ่าปกเจริญ ก็ไปเจอบันทึกอยู่ในหนังสือวัด เขาเขียนว่า นะ หลวงพ่อ แดงวัดปกเจริญ เดิมชื่อหลวงพ่อเขาแดง ชื่อที่ใช้จดทะเบียน พ่อเขาแดง ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ย ก็ชื่อเหรียญนี้เลยนี่แต่ตอนนั้นยังไม่รู้เหรียญนี้หรอกอ่าแต่ก็รู้แค่ว่าเออมีหลวงพ่อเขาแดงเนี่ย นะชื่อจบหลวงพ่อแดงวัดปกเจริญเนี่ยใช้ชื่อจดทะเบียนในกรมศิลปากรเลยนะว่าหลวงพ่อเขาแดง นะมีประวัติว่าณตอนนั้น ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ชื่อหลวงพ่อจือ อาทะโร อ่าหลวงพ่อจือฉายาอาทะโรได้ทำการไปทอดพระป่าที่วัดคงคาท่าดินแดงแล้วเผอิญว่าไปเจอพระพุทธศินะศิลาแดงเนี่ยนะครับวางทิ้งร้างอยู่เห็นเทวดาในนั้นนิมิตกันนะก็เลยขอจากวัดคงคานะครับว่าอ่ะเอามาประดิษฐานที่วัดนะปกเจริญแล้วกันนะก็ล่องแพมาก็เอามาขึ้นที่วัดปกเจริญแล้วก็จดทะเบียนในกรมศิลปากรว่าชื่อหลวงพ่อเขาแดง พอไปวัดปกเจริญเสร็จผมก็เดินทางต่อไปวัดคูหาสวรรค์ไง ถ้าผมไม่ออกผมนั่งอยู่บนร้านผมก็ไม่เจอเรื่องพวกนี้ตอนนั้นพี่หนุ่มสี่หมื่น ผมบอกเลยนะอำเภอที่มีวัดเยอะที่สุดเนี่ยคือดำเนินสะดวกนะครับวัดใหม่สี่หมื่นน่ะวัดเก่ายังไม่รวมนะ นะคุณไปนะวันนั้นเขาจะมีวัดใหม่สี่หมื่นไงวัดใหม่ก็สี่หมื่นแล้ววัดเก่ายังไม่รวม อืม ปรากฏว่า ไปวัดนี้ พี่หนุ่มก็โชว์ตาลปัตรอันหนึ่ง ไอ้มินหยิบหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชให้หน่อย พี่หนุ่มก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์พ่อติวนี่นั้นเก่งนะแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งเนี่ยตอนที่บวชเป็นพระ อ่านี่ เขาเนี่ยมีการลื้อ แหมเหลาแล้วมันก็มันจะยาวไปกันใหญ่โตเอาอยากฟังเหลากดเก้ามา ใครอยากฟังผมเหลาว่ากดเก้ามา อ่าพออินวัดตาลนี่เหรียญแพงมากๆวัดตาลวัดมอน เลยเลย เลยพอติ้วเลยพอติ้วเดี๋ยวแป๊บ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  คูหาอ่านี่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  คูหาสวรรค์ผมเลยไม่ได้ พอสุดวัดสี่หมื่นนี่วัดปกเจริญ แป๊บนึงนะใจเย็นนะ นี่นี่พ่อติ้วพ่อติ้วนี่ นี่พ่อติ้ววัดคูหาสวรรค์ ซึ่งก็อีกแหละตอนนั้นผมขึ้นไปบนห้างพันทิพย์ก็ค่อนข้างจะฉลาดก็รู้มากอ่ะคุณก็แยกเอานะอาจจะเรียกว่ารู้มากก็ได้เหรียญเนี้ยบนเหรียญเขียนว่า พระครูธรรมสุนทร คนก็เอามาเล่นเป็นหลวงปู่จันทร์วัดวังยาง นึกออกไหม ธรรมสุนทรน่ะก็ปู่จันทร์วัดบ้านยางไง สมณศักดิ์เนี้ยแต่ผมอ่ะเป็นคนรู้ว่าสมณศักดิ์อ่ะเขาเปลี่ยนได้เมื่อองค์หนึ่งมรณภาพ องค์ต่อไปก็มารับต่อ ฉะนั้นเหรียญเนี้ย นะ เหรียญหล่อแบบเนี้ยเก่ากว่าปู่จันทร์ นะจริงๆท่านเป็นหลวงพ่อติ้วเนี่ยวัดคูหาสวรรค์มีรูปถ่ายเนี่ยพระครูธรรมสุนทรติ้ววัดคูหาสวรรค์ อ่ะเล่าไปเรื่องนี้ก็มาถึงณวัดคูหาสวรรค์นี่เลยบานนี้เลยนี่ตาลปัตรอันนี้กำลังจะถูกเผาไฟเลย นี่จะถูกเผาไฟแล้ว พี่หนุ่มสี่หมื่นบอก ผมก็เลยเก็บไว้ เพราะผมว่ามันเป็นตาลปัตรนะไม่อยากให้เผาไฟเพราะตรงเนี้ย มีสัญลักษณ์ป ป ร ปรมินทร นะหรือพระปกเกล้า ปปร เป็นนะสัญลักษณ์ ของรัชกาลที่เจ็ด ก็เลยเก็บไว้ นี่คุณรู้ไหมครับว่าตาลปัตรอันเนี้ย มันเป็นตาลปัตรที่ได้ในงานอะไร ในงานสวดฉลองวันเกิดรอเจ็ด นะครับซึ่งพระที่ได้นิมนต์เข้าไปสวดในวังงานเนี้ย คือพระสหชาติ สหชาติก็คือพระสงฆ์ที่เกิดวันเดียววันเดือนปีเดียวกันกับรัชกาลที่เจ็ดอะ ได้รับนิมนต์เข้าไปฉันพระถวายภัตตาหาร พระสหชาติคือพระสงฆ์ที่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน แล้วก็พระราชทานตาลปัตรนี้ให้มาเกือบจะถูกเผาไปซะแล้ว เนี่ยซึ่งเนี่ยพระประหลัดเปียวเนี่ย นะเป็นพระสหชาติที่เกิดวันเดือนวันเดือนปีเดียวกับรัชกาลที่เจ็ด นี่ไงเหรียญนี้ที่เหรียญที่พี่เพชรหา เพราะเป็นเหรียญที่ไม่มีอะไรเลย นี่ เขียนแค่นี้ เนี่ยพอติ้วนะโมพุทธายะ นันทะเนี่ยนันทะสะโร นันทะสะโรไม่ใช่ยันเป็นชื่อฉายา นี่เห็นไหมหลวงพ่อติ้วเนี่ยหลวงพ่อติ้วเนี่ยฉายาของนั้นน่ะนันทสโล เห็นไหมนี่นี่นี่พ่อติ้วนันทสโลนี่ อ่าฉะนั้นนะครับเหรียญเนี่ย ก็เลยรู้กันว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อติ้ววัดคูหาสวรรค์ นะ ที่ระลึกนะสร้างโรงเรียน นะธรรมสุนทรวิทยาทาน ธรรมสุนทรคืออะไรคือสมณศักดิ์ของท่านในตอนนั้นพระธรรมสุนทรเนี่ย วิทยาทานก็คือท่านได้สร้างโรงเรียนไว้โอ้เหล่าไปก็สนุกสนานก็ว่ากันไป อ่ะ นะครับก็พอมาถึงณเวลานี้ อ่าเหรียญหาย อ่ะแอดมินฝากหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชเนี่ยถ้าคุณอ่านทุกตัวอักษรได้นะคุณจะรู้ว่าเออ นะ พระเครื่องไม่ใช่เรื่องยากนะ เหรียญนี้พอไปถึงวัดคูหาสวรรค์ พี่ซินก็บอกว่า พี่ซินว่าเรียกผมประธานประธาน ที่เนี่ยมีเหรียญหลวงพ่อเขาแดงเนี่ยแจก สดสดร้อนๆเลย อ่าแต่เขาไปเล่นเป็น เพชรอ่าเพชรอะไรพิจิตร ไปเล่นเป็นประจวบไปเล่นเป็นพัทลุง ผมก็บอกผมอยากเห็นเหรียญเนี้ยทำยังไง แกก็บอกไปแกก็ไปซื้อเหรียญนี้มาให้ผม อ่าผมอ่าเนี่ยอาทะโร ผมบอกเลย ไม่ต้องให้ไปอยู่ จังหวัดอื่นแล้ว เอาท่านกลับมาดำเนินสะดวกสา ผมก็เลยเขียนในคอลัมน์ในหนังสือศึกษาสะสม ตอนนั้นพี่สมเกียรติ เป็นบก.นิตยสารหนังสือศึกษาสะสมผมเขียนในชื่อฉายาตัวเองว่าโอ๊ตลูกแก อ่าในนามปากกาว่าโอ๊ตลูกแกตอนนั้นผมยังอยู่เมืองกาญอยู่ นะครับเหรียญนี้ นะอาทะโรคือชื่อฉายาของหลวงพ่อจืออาทะโร สอดคล้องกับว่าชื่อหลวงพ่อแดงวัดปกเจริญน่ะในปีสองสี่เจ็ดสองที่จดชื่อในกรมศิลปากรคือหลวงพ่อเขาแดง แต่หลังๆเนี่ยหลวงพ่อเขาแดงเรียกยากก็พ่อแดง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 ก็สั้นดี นะคำว่าเขาก็เลยตกหายไป ถ้าผมไม่ลงพื้นที่ ผมก็ไม่ได้ ข้อมูลเหล่านี้ พอรู้ว่านี่เป็นเหรียญของดำเนินสะดวกเท่านั้นแหละครับ โอ้โหเป็นเหรียญพระพุทธ นะที่ศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้มีงานสมโภชยิ่งใหญ่ทุกปีแม้กระทั่งเกิดสงครามอินโดจีนสองสี่แปดห้ายังต้องทำรูปหล่อท่านมาแจก แล้วก็ย้อนนึกไปว่าถ้านครถมมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงถ้าสมุทรสาครไอ้สมุทรสงครามมีหลวงพ่อบ้านแหลมถ้านะฉะเชิงเทรามีหลวงพ่อโสธรราชบุรีก็หลวงพ่อแดงวัดปกนี่ละ แต่ทว่า เหรียญเจอสภาพซึกหมด ไม่ค่อยเจอสวย พระดีอ่ะพระขอได้เขาก็แขวนจนซึกเฮี้ยนหมดก็ไม่ค่อยเจอสวย นะครับเหรียญก็ พอเวลาคนอยากได้ไม่มีสวยให้ซื้อ สวยๆก็แพง นั่นแหละครับก็เป็นให้ว่า เหรียญนี้เวลาผมเจอปุ๊บสภาพนี้ด้วยปั๊บหูตาปากจมูกอะแหลมแช่มช้อยอย่างนี้กระไหลเดิมเติมนี้เต็มเต็มนี่ก็ นะไม่ได้ซื้อเดี๋ยวจะบ้าเอา ก็เจ้าของเขาก็เมตตาแบ่งให้มา อ่าเจ้าของ อ่านี่แหละครับก็ได้เอามา โชว์ในแฟนเพจ มีกี่รูปครับพระสหชาติก็ต้องไปย้อนดูว่านะตอนสวดมีกี่รูปก็เกิดไม่ทันนะแต่รู้ว่าแน่ๆหนึ่งในนั้นก็นะประหลัดเปียว สวัสดีครับพี่บุญเลิศอ่า สมเด็จวัดกลางคลองคอยอยากฟังง่ายนิดเดียวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ search นะ YouTube นะเข้าไป YouTube แล้ว search สมเด็จวัดกลางคลองคอยคุณก็จะเจอ อี พี ของ นะโอ๊ตบางแพก็ได้เล่าเรื่องราวไว้ในนั้นเป็นที่เรียบร้อย อ่า นะครับหนึ่งเหรียญผ่านไป